ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะโป๋ Channel ครับพี่น้องครับมื้อนี้ ทางช่องกะโป๋ Channel นะครับมีพืชสมุนไพรนะครับมาแนะนำกันคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เป็นการทบทวนพี่น้อง เพราะว่าเป็นพืชสมุนไพรที่เคย ถ่ายทำไปแล้วนะครับ ในยุคในช่วงต้นๆของการเป็นช่องกะโป๋ Channel เนาะพี่น้องมื้อนี้ก็เลยอยากมาทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะครับ พืชสมุนไพรชนิดนี้ก็คือนี่ครับพี่น้อง ต้นคัดเค้าหรือสมุนไพรคัดเค้า ครับ ช่วงกำลังออกดอกสวยๆสิพี่น้องก็เลยอยากถ่ายพี่น้องเห็น ลักษณะดอกนะครับเป็นพืชที่มีดอกหอม นะครับ ในขณะเดียวกันพี่น้องผม เราก็เป็นหน่วย เป็นหน่วยนำ เดี๋ยวถ่ายพี่น้องเห็นหน่วยกัน นี่พี่น้อง ผลของคัดเค้านะครับมีทั้ง แก่ แล้วก็บ่ทันแก่เต็มที่ แล้วก็มีทั้งดอกนะครับพี่น้อง มีทั้งดอกบาน นะครับแล้วก็ดอกบ่ทันบาน นะครับก็เลย มีความคิดว่าอยากให้พี่น้องเห็นทั้ง ทุกอย่าง ในคลิปเดียวกันนะพี่น้องรวมถึงสรรพคุณทางยาของเรานะ นะครับ ต้นคัดเค้าหรือสมุนไพรคัดเค้านะครับมีชื่อ เอิ่นกันหลายชื่อพี่น้อง อาจจะเขียนว่ากีเก้า กีเขา โยธกา หนามลิดเขานะครับ พญาเท้าเอว นะครับ คัดเค้าหนามคัดเค้าเครือนะครับ เค็ดเขา เขี้ยวกระจับเป็นต้นพี่น้อง ถ้าว่าพญาเท้าเอวนี่ เข้าใจว่าเป็น คนละพันธุ์กันกับ คัดเข่าที่บ้าวกระโปไทยอยู่นี่ นะครับ จุดสำคัญของต้นคัดเข่าก็คือนี่พี่น้อง นี่ ลักษณะน้ำที่งงของหาโต แล้วก็ งงสลับ ลักษณะนะครับเป็น พันไม้ ที่มีถิ่นกำเนิดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับและไทย ซึ่งเป็นพันธุ์ไม้เถาพี่น้อง เนื้อแข็ง หรือเป็นไม้พุ่มร้อยเลื่อย มีความสูง3 ถึง 6 เมตรพี่น้องผม เปลือกลำต้นเรียบสีน้ำตาล ลักษณะ ลำต้น คดหรือยาว คดและยาวนะครับ มักพาดพันกับต้นไม้อื่นนะครับสำหรับ ที่มีต้นไม้อื่นอยู่ไกลนะครับ เบิ้งเปลือกเตือนพี่น้องเปลือกต้น นั่นพี่น้องเปลือกต้น สีน้ำตาลเท่า เรียบนะครับบ่มีแตก บ่มีลายกระทะ ต้องทายดูความระมัดระวังพอน้ำคมกริบเลยพี่น้อง ลำต้นนะครับและกิ่งมีหนามแหลมและ งุ้มเข้าหาตัว ข้อละหนึ่งคู่คล้ายเขาควายนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของไม้คัดเค้าพี่น้อง ขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดปักชำและตอนกิ่งนะครับจะนิยมเพาะเมล็ดเพราะจะทำให้งอกง่ายและโตไว เกิดทั่วไปตามป่าเบญจพรรณนะครับมักนิยมมาปลูกในบ้านตามสถานที่ต่างๆเพราะว่า เราเป็นพืชที่มีดอกสวยงามแล้วก็หอมน้ำ นะครับ ใบมีลักษณะเป็นใบเดี่ยวออกตรงข้ามนี่พี่น้องใบเดียวจะออกเลี่ยงสลับแบบนี้นี่ นะครับ ลักษณะใบลีนะครับเรียวยาวคล้ายกับใบเข็มหรือใบมะม่วง คล้ายๆกับใบเข็มพี่น้อง จำง่ายอยู่ดอกพี่น้อง ดอกนะครับออกดอกเป็นช่อเป็นกระจุกตามซอกใบหรือปลายกิ่งนะครับ ดอกเป็นช่อใหญ่ช่อละ ช่อหนึ่งสิมีผม10 ถึง 25 ดอก ในหนึ่งช่อเป็นช่อใหญ่พี่น้องนี่ คันบอกว่าหลายกว่านั้น <laughs> หลายพี่ มีหัวเจ้าของคนนำ <laughs> นี่ครับ ถ่ายตามสถานที่ธรรมชาตินะครับอยากให้พี่น้องเห็นธรรมชาตินำ ธรรมชาติของต้นไม้นำ ผลนะครับออกดอกเป็นพวง หรือเป็นกลุ่มลักษณะกลมหรือรีนะครับผิวเรียบ สีเขียวเข้มนะครับ เมื่อสุก จะ เปลี่ยนเป็นสีดำ แบบคือพี่น้องเห็นนะพี่น้อง <coughs> นี่ครับ ผลลักษณะกลมรีนะครับกลมหรือรีนะครับบางต้นบางพันธุ์ก็รี คัดเค้า บางต้นก็กลมแป้นแบบนี้พี่น้อง สีเขียวเข้มเป็นมันนะครับแก่มากกับสีดำคือผลว่านะพี่น้องนี่ดูสีดำๆหน่วยแก่เด้อ พร้อมที่สามารถที่สินำไปเป็นสมุนไพรได้อย่างดีเลยนะครับโดยไม่ต้องตากโดน เพราะสรรพคุณทางยาของคัดเค้านี่สุดยอดมากๆพี่น้อง สรรพคุณทางยานะครับผลมีรส เฟื่อนปลาช่วยบำรุงเลือดช่วยฟอกเลือดนะครับ ทั้งต้นช่วยแก้โลหิตรากเป็น มีรสฝาดเย็น ขับโลหิต ใบนะครับรสเฟื่อนเมาช่วยแก้โลหิตสั้น ดอกนะครับ ช่วย แก้ โลหิตในกองกำเดานะครับ รากช่วยแก้ โรคลักกระปิดลักกระเปิด เปลือกต้นช่วยแก้เลือด ออกตามทวารทั้ง9นะครับทั้งต้นแก้ไข้ โดยการนำมาฝนหรือแช่น้ำนะพี่น้อง สรุปแล้วนะครับสมุนไพรคัดเค้านะครับมีสรรพคุณ3ข้อหลักๆพี่น้อง ก็คือรักษาเกี่ยวกับโลหิต นะครับ โลหิตทั้งปวงนะครับ รักษาอาการไข้ ไข้ทั้งปวงนะพี่น้อง และระบบลำไส้และกระเพาะ นะครับครับต้มท้องอืดท้องเฟ้อท้องเสีย เป็นสมุนไพรที่มากด้วยสรรพคุณทางยาพี่น้องประมาณนี้ผู้ขา นะครับชอบวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ ซอยกดกันกดกระดิ่งนำซอยกันแชร์นำ นะครับเพื่อ ให้ความหวังสำหรับผู้ที่บ่สำบาย นะครับ กดกระดิ่งนำพี่น้องเพื่อท่านจะบ่ได้พลาดคลิปอันเป็นประโยชน์และสาระในคลิปต่อไป ครับมื้อนี้นะครับ อำลาพาจากพี่น้องโดยภาพของดอกคัดเค้า บ่าวกะโป๋ทีมงานกะโป๋ Channel ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม